สวัสดีค่ะเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้ก็แบบว่ามีเรื่องนอยแต่เช้าก็คือว่าเห็นชุดที่พี่พิมพ์ใส่ไหมคะมันคือชุดว่ายน้ำนะคะ ชุดนี้เห็นไหม เสร็จทีนี้พี่พิมพ์สั่งซื้อออนไลน์มา แล้วพี่พิมพ์ได้รับของแล้วสามีเพิ่งเอามาให้ <coughs> เพิ่งเห็นแล้วทีนี้เสร็จก็เอามาทำการลองมาเช้านี้นะคะ เสร็จมีความรู้สึกว่าไซส์หกที่เราใส่มันดูแน่นมันดูรั้งนะคะ เพราะมันเป็น one piece เห็นไหมคะ ตรงนี้เห็นไหมมันเป็น high cut ขึ้นมามีความรู้สึกมันรั้งนิดนึงเราก็เลยโทรไปที่ call center ค่ะ call center ก็รับ Good morning sir พี่บอกว่า Hi how are you Good morning พี่ Hi good morning เสียงเป็นอย่างนี้นะคะ มันบอก Good morning sir ท่านผู้ชาย โอเค ขอบคุณกุบระเบิดลงโป๊ะแตกแต่เช้า โอเค ไม่เป็นไร เสร็จ ก็บอกไปเสื้อผ้าชุดว่ายน้ำที่ฉันซื้อมาเนี่ย มันใส่ไม่ได้ ใส่ได้แต่มันรั้งฉันสามารถเอาไปเปลี่ยนได้ไหมส่งไปเปลี่ยนได้ไหมนู่นนี่นะชีก็บอกไม่ได้เพราะมันเป็น final sale ชุดว่ายน้ำซื้อแล้วซื้อเลยโน่นนี่นั่นสารตะ โอเคกระเทยก็นอยค่ะ Um hope everything will be okay with you sir อ่า อีดอก ชุดว่ายน้ำกูไม่โอเค มึงยังจะมา everything okay กับกู แล้วก็ยังมาเซอร์ต่อท้ายอีก แล้วก็บอกว่าฉันซื้อ swimming suit นี่พยายามจะไม่บอกชีนะว่าเราคือเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คือพี่พิมพ์พยายามจะบอกว่า one swimming suit one piece มันก็น่าจะรู้ค่ะ swimming suit one piece ผู้ชายที่ไหนมึงจะใส่วะ มึงก็เห็นรายละเอียดตรงนั้นอยู่ หน้าจอคอมพิวเตอร์รูปภาพมันก็ต้องขึ้น เสร็จชีก็ยังบอกว่า have a good day sir นี่ก็เลยตอบท้ายตอนจบว่า no sir okay thank you sir ใส่มันบ้าง I am a female I buy the swimming suit one piece เป็นสำหรับผู้หญิง แล้วเธอทำไมต้องเรียกฉัน sir Oh I'm sorry I'm sorry I don't mean to that นี่แบบอีดอกมึงเซอร์กูประมาณร้อยครั้งพันครั้งหนังหีโป๊แตกแต่เช้า แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ต้องยอมรับมันไปนะคะ ว่าเสียงตอนเช้าของเรามันน่ากลัว โอเคนะคะ ลูกขนตาปลอม โอ้โห วันนี้นางจัดเต็มมากเลยค่ะ เดี๋ยวชุดว่ายน้ำถ้าอยากเห็นเต็ม steam นะคะ เราเจอกันที่สระว่ายน้ำของหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยววันอังคารเดี๋ยวพี่พิมพ์จะไปทำการปลดเปลื้อง แล้วก็แบบว่า ไปว่ายน้ำให้ดูให้มันสมกับว่าชุดว่ายน้ำต้องอยู่ที่สระว่ายน้ำไม่ได้มาเดินทงทงในบ้านแล้วก็ถ่ายวิดีโอ โอเคนะคะ ชอบไรช่วยแชร์ KAREN PEEM นะคะ บาย นอยนะ บินเกาหลีเลยนะงานเนี้ย